สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันเสาร์และนี่คือดวงประจำเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2566 ค่ะ เรามาเริ่มที่การงานนะคะเพราะว่างานสำคัญต้องขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งนะ ดู โอ้โห มันไปได้สวยเลยล่ะ เดือนนี้นะ คุณอย่าลืมนะ ถ้าหากคุณได้เริ่มงานอะไรสักอย่างคุณก็ต้องงัดความสามารถที่คุณมีอยู่ออกมาทำ แล้วมันก็จะประสบผลสำเร็จอย่างเลิศอะ เดือนนี้นะคะคนเกิดวันเสาร์นะ ดวงค่อนข้างดีงานก็เลิศมากเลยค่ะนะ อย่าแต่บุคลิกท่าทางบางอย่างก็อย่าหยิ่งนะ วางบุคลิกท่าทางดีๆอ่ะอย่าหยิ่ง มันคนเรามันเท่าเทียมกันหมดไง เพราะถ้าหยิ่งไปอินดี้ไปอีโก้สูงไปมันก็ ดูไม่น่ารักเท่าไหร่ ดูไม่น่านับถือก็ได้อย่างนี้เลยนะ ทำตัวเองให้ดูน่านับถือดีกว่า มันงานมันจะไปมันจะคู่กันอะมันของมันจะคู่กันอะนะคะทั้งเล็กทั้งตำแหน่งเล็กตำแหน่งใหญ่นะทั้งพ่อค้าแม่ขายคนทำธุรกิจส่วนตัวนะเหมือนเดียวกันเลย ถามว่าเดือนนี้มีเรื่องเครียดไหมมีเป็นเรื่องของสุขภาพที่เหมือนกับคุณพักอะ เหมือนกับพักดูแลตัวเองอยู่ พักรักษาตัวเป็นช่วงพักฟื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวว่า ดีไม่ดีแหละมีความกังวลอยู่แต่ไม่ต้องกังวลหรอกไพ่แข็งแรงขึ้นมาซะขนาดนี้เดือนนี้คุณแข็งแรงแล้วก็พักฟื้นตัวเองก็หาย ลามปามไปเรื่องสุขภาพแล้วนะคะเรื่องงานดีหมดทุกอย่างดีหมดทุกอย่างเลยขอให้คุณ แต่งเนื้อแต่งตัวดูดีด้วยนะ แล้วก็ อย่าวางก้าม นะคะทำตัวให้เป็นคนที่ดูน่ารักมีมนุษยสัมพันธ์ดีพูดจาดีพูดจาไพเราะ นะคะ รับรองเดือนนี้เลิศเลอมากเลยค่ะนะ เรื่องงานก็ผ่านไปสุขภาพก็ผ่านไปแล้วนะคะมีความเครียดนิดๆแต่ก็ไม่เป็นที่น่ากังวลแต่อย่างใด ต่อไปเรื่องการเงินค่ะเดือนนี้ไพ่เงินไม่ขึ้นแต่ไพ่ใหญ่ขึ้นมาเต็มเลยแสดงว่าการเงินของคุณเดือนนี้คุณได้เยอะ จัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนเดือนนี้ได้มากกว่าเดิมไปอีกเท่าหนึ่งก็แล้วกันนะคะเดือนนี้นะให้เป็นเท่าตัวไปเลยนะ ต่อไปเรื่อง ความรักค่ะ สุขภาพอาจารย์บอกไปแล้วเนาะความรักเดือนนี้ไปไหนมาไหนกับเพื่อน เพื่อนไปไหนไปด้วยไปทำกิจกรรมร่วมกันไปเที่ยวด้วยกัน นะไปทำงานด้วยกัน หรือ มากับงานที่ทำอยู่มาสายงานเดียวกันนะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วล่ะในเดือนนี้แฟนคุณบ้างานจัดหนักมากเลยค่ะจนไม่มีเวลาให้กับแฟนไม่มีเวลาให้กับคุณไม่มีเวลาให้กับครอบครัวหรือลูก แบ่งเวลา เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เขาทำงานหนักๆและเขาว่างปุ๊บเนี่ยเขาก็อยู่กับแฟนอยู่กับลูกเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ต้อง เอาเวลาตรงนี้ให้กับแฟนเลย จัดเวลาเลยตรงนี้ให้กับแฟนเลยดีกว่านะเธอว่างแล้วใช่ไหม อยู่ด้วยกัน อย่างนี้เป็นต้น ต้องทำใจเดือนนี้ต้องดูแลรักษาความสะอาดบ้านช่องห้องหอเสื้อผ้าหน้าผมนะคะให้ดีๆมีกลิ่นหอม นะคะ อย่างนี้ละกันเป็นอย่างนี้เลยแต่งเนื้อแต่งตัวก็ต้องดูดี ไปไหนมาไหนกับแฟนเวลาแฟนเขามีงานลงงานเลี้ยงอะไรนะไปด้วยนะ ไปด้วย อย่าปล่อยให้ไปคนเดียว นะคะ พยายามทำให้ได้นะมันเป็นเดือนนี้เดือนเดียวเองนะ เดือนอื่นไม่รู้เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง นะคะ สรุปตามหน้าไพ่นี้นั้นเป็นหน้าไพ่ของคนที่เก่งดีเลิศประเสริฐศรีไปซะทุกอย่างทุกเรื่องยกเว้นเรื่องสุขภาพนะคะ ที่อยู่ในช่วงของการพักฟื้น หรือถ้าไม่เกี่ยวกันกับคุณก็คือญาติผู้ใหญ่ของคุณนั่นเองที่คุณต้องดูแล นะ เป็นต้นเฉยๆนะคะ นะเรื่องสุขภาพถ้าไม่เกิดขึ้นกับคุณจะเกิดขึ้นกับญาติผู้ใหญ่ของคุณเองพ่อแม่พี่ลุงป้าน้าอาที่อยู่ในการดูแลของคุณ นะคะ มีแค่นี้เองมันกระจิตริดไปเลยอะเรื่องอะไรที่เข้ามามันเป็นเรื่องเล็กน้อยอะในเดือนนี้อะ สำหรับคนเกิดวันเสาร์นะ คุณแก้เกมได้หมดคุณอ่านเกมได้ ถึงตัวคนเองจะป่วยซะเองแต่คุณก็มีวิธีการดูแลตัวเองอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลยอย่างนี้เลย มีเกณฑ์การเริ่มงานใหม่นะคะหนึ่งอย่างนะคะทำเถอะ ทำแล้วได้ตังค์ทำแล้วรวยทำ นะคะ เราได้ทำสิ่งใหม่ๆสิมีความสุขนะคะรู้จักพลิกแพลงต่างๆไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้แหละเราจะรอดพ้น นะคะ การเป็นชาวศิวิไลมันไม่ง่าย นะคะแค่ปรับ mindset อย่างเดียวมันก็ยากสำหรับบางท่าน บางท่านก็ง่ายนิดเดียว แล้วแต่นะคะ เราจะเป็นชาวซีวิไลเต็มรูปแบบเมื่อไหร่ เมื่อโครงสร้างพื้นฐานสำเร็จค่ะ เมื่อโครงสร้างพื้นฐานอะไรอะถนน สนามบิน รางรถไฟสถานีรถไฟสำเร็จเมื่อไหร่นี่คือเกมพลิกแผ่นดินไทยทั้งหมดค่ะ ฝากบอกต่อๆไปด้วยนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ได้บอก ลืมบอกแต่บอกไม่สุดมันลืม นะคะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ